สวัสดีครับ เรามาดูปาฏิหาริย์จากน้องไข่วัดเจดีย์กันนะครับ อัญเชิญน้องไข่จากอิ่ง ลงมาดูดทรัพย์ ให้พ่อชัยกันนะครับ ลงทุนไปสองบาทนะครับ ได้ปั่นฟรีมายี่สิบครั้งนะครับ ลองดูว่าน้องไข่ของเรา จะเรียกทรัพย์จากอินเทอร์เน็ต สล็อต สล็อตอินเทอร์เน็ต ให้พ่อใช้ได้เท่าไหร่กันนะครับ ท่องคาถากันก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ตามด้วยคาถา ขอทรัพย์จากไอ้ไข่วัดเจดีย์กันนะครับ อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเมนะครับ เริ่มปั่นกันนะครับ ดูว่าน้องไข่ สร้างปาฏิหาริย์ได้ไหม ยอดใหญ่จริงๆประมาณล้านเจ็ดนะครับ ถ้าแจ็คพอตใหญ่ของของเกมนี้นะครับ ขอเถอะครับน้องไข่นะพ่อชัยลำบากมาเยอะแล้ว นะครับหนึ่งสองสามเริ่มปั่นกันแล้วนะครับ อ๋อเริ่มแรกได้มาแล้วยี่สิบครับ ดูกันนะครับปาฏิหาริย์น้องไข่ จะเรียกทรัพย์ให้พ่อชัยได้เท่าไหร่กันนะครับ อ๋อได้มาอีกเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบสองนะครับเดี๋ยว เปิดเสียงดนตรีให้ได้ยินชัดๆนะครับ ปาฏิหาริย์ของน้องไข่มีจริงนะครับ นับถือมานานนะครับ ฝั่งภูเก็ต จำได้นะครับ พ่อชัยเป็นคนเป็นคนแรกของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่เอา ที่อัญเชิญน้องไข่มาบูชานะครับ จำได้เมื่อประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับ ถ้าโบนัสสองนะครับ จะได้เพิ่มมาอีกห้านะครับ จะได้ปั่นฟรีมาอีกห้าครั้งนะครับ ลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ได้โบได้ ได้ยอดมาแล้วร้อยสองนะครับ เพิ่มมาอีกสามนะครับ เป็นร้อยห้านะครับ ยังปั่นได้อีกสิบหกครั้งนะครับ ได้มาอีก สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกไปเรื่อยๆ อ๋อได้เพิ่มมาอีกห้าครั้งนะครับปั่นฟรีเพิ่มมาอีกห้าครั้ง โอ้ถ้าสามโบนัสฟรีสามนี้อ๋อเพิ่มมาเป็นยี่สิบนะครับ เบิกเงินได้จริงนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ เบิกได้จริงๆแค่กดว่าเบิกเงินนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีของเรานะครับ พี่ชัยยินดีแนะนำนะครับ แนะนำสอนวิธีเล่นนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับทักแชท Facebook หรือโทรหาพี่ชัยได้เลยนะครับ ครับบวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆ รอลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ น้องเคยตามานิดน้องเคยตามานิด ยังปั่นอีกสิบเก้าครั้งนะครับ สิบเจ็ดครั้งก่อนนะครับ เหลืออีกสิบห้าครั้งนะครับ ถ้ามีโบนัสสีเขียวสองช่องนะครับจะเพิ่มจะเพิ่มปั่นฟรีมาให้อีกฮะครั้งละห้า ห้าเที่ยวนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ นะครับนี่ลงทุนแค่สองบาทนะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกไปเรื่อยๆเรายังมีเวลาปั่นฟรีอีกสิบเอ็ดครั้งนะครับ ได้เพิ่มมาอีกสองนะครับ อ๋อได้มาอีกเจ็ดนะครับบวกไปเรื่อยบวกไปเรื่อย น้องไข่ไปยืนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับโอ้ยน้องไข่ล้มแล้วตัวทีตัวที ครับ ไอ้น้องไข่ไปยืนอยู่ข้างหน้าเลยนะครับน้องไข่ดูดซับ ยังปั่นฟรีเลยหกรอบนะครับ อ๋อได้เพิ่มมาอีกสามนะครับ ถ้าเป็นเรือทองคำนะครับจะได้สองร้อยนะครับรอลุ้นเรือทองคำนะครับ เรือทองคำหายไปไหนหมดอ่ะ น้องไข่ช่วยเรียกหน่อย อย่าหลับน้องไข่อย่าหลับ เหลืออีกสามรอบนะครับ เหลืออีกสองรอบ เรือทองคำและรางวัลใหญ่ๆหายไปไหนหมดน้องไข่ช่วยดูดมาหน่อย โอ้ย ยังเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ อ๋อได้เพิ่มมาอีกแปดนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ นี่คือปาฏิหาริย์ของน้องไข่ที่ ช่วยพ่อชัยนะครับ ลงทุนสองบาทนะครับ รอลุ้นกันต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ